เกาะติดสถานการณ์ข่าว ไอ เอ็น เอ็น News Roundup
สิบเก้านาฬิกาแปดนาทีปิดพื้นที่เสี่ยงอำเภอประทายโคราชหลังพบนักเรียนและผู้ปกครองติดเชื้อโควิด สิบเก้า คาดช่วงเยี่ยมญาติต่างจังหวัดติดเชื้อกลับมา สิบเก้านาฬิกายี่สิบสองนาทีศักดิ์สยามร่วมถกขนส่งอาเซียนรับรองเอกสารสี่ฉบับพร้อมแลกเปลี่ยนนโยบายระดับชาติเพื่อการขนส่งยั่งยืน สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีกรรมาธิการพาณิชย์จี้รัฐบาลออกมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่เช่าที่ดินในการทำนาให้สามารถเข้าร่วมโครงการประกันรายได้ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบสองนาทีองค์การการค้าโลกเตรียมถกเข้มครั้งแรกในรอบ สี่ ปีถึงบทบาทการค้ารับมือหลังโควิด สิบเก้า ช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ ล่าสุด สิบเก้านาฬิกาห้าสิบสี่นาทีดีเดย์จัดงานบุรีรัมย์มาราธอน สองพันยี่สิบสอง วันที่ ยี่สิบสอง มกราคมปีหน้ามั่นใจเป็นต้นแบบของการจัดแข่งขันกีฬานานาชาติได้
เกาะติดสถานการณ์ข่าว ไอ เอ็น เอ็น News Roundup